สองข้อนะครับเป็นแนวคิดครับที่จะพิชิตความขี้เกียจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ออกกำลังอย่างแน่นอน อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chantanat นะครับ ก็เมื่อเช้าได้มีโอกาสไปออกกำลังแล้วก็ระหว่างออกกำลังเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้นะครับสองข้อแล้วกันให้สองข้อ ก็คือสองข้อนะครับเป็นแนวคิดครับที่จะพิชิตความขี้เกียจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ออกกำลังอย่างแน่นอน มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยฟ้องว่าก็ ข้อแรกนะครับที่อยากจะพูดก็คือเออเป็นเทคนิคของการหลอกสมอง นั่นเองนะครับ ซึ่งทำไมต้องหลอกสมองเพราะว่าอย่างเวลาเราจะออกกำลังหรือทำอะไรที่เราไม่ชอบทำ จริงๆมันได้หลายอย่างเนาะอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นนู่นอ่ะ เราไม่อยากทำถูกไหมแต่จริงๆเราอยากได้ผลลัพธ์จากมันอ่ะเออแต่ทำยังไงดีอ่ะ พอเราพอเราพอเราไม่หลอกสมองเราจะเป็นอย่างนี้ครับเออจะไปวิ่ง วิ่งที่ไหน ใส่รองเท้าอะไร เออวิ่งกี่นาที ระยะทางเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ต้องใช้นาฬิกาเท่าไหร่ เห็นปะ สมองมันจะคิดไปเรื่อยคิดไปอนาคต ยังไม่ยังไม่เกิดขึ้นเลย แล้วพอคิดขนาดนั้นอะแม่งก็จะเจอแต่แบบ โหยวุ่นวายเนาะปัญหาเยอะเนาะ สมองมันจะเหนื่อย ยิ่งคิดเยอะมันยิ่งเหนื่อยพอสมองมันเหนื่อยอะ พอสมองมันสั่งการทุกส่วนของร่างกายเนาะ มันก็ ล้าขี้เกียจทำแล้วนอนต่อดีกว่า เพราะนั้นข้อแรกก็คือการหลอกสมองซึ่ง วิธีการหลอกสมองก็คือ ซอยย่อยเป้าหมายครับ ทำให้มันดูง่ายขึ้นนะแต่เป้าหมายอันหลักสุดยังเก็บไว้อยู่ เช่นเราจะออกกำลังวันนี้ตอนเช้าเจ็ดโมง มาเดินในหมู่บ้านอย่างผมเนี่ยมาเดินในหมู่บ้านสักสองรอบ ก็ซอยมันลงมาให้เป็น step ให้มันรู้สึกง่ายๆครับ step ที่หนึ่ง ตื่นก่อน ตื่นแบบไม่ snooze อ่ะ เจ็ดโมงปุ๊บลุกตื่นเลย อ่ะทำข้อแรกให้ได้ก่อนอย่าไปสนข้อสอง อ่ะ ทำข้อแรกให้รอดก่อน พอทำได้เสร็จปุ๊บ ค่อยไป step ที่สองก็คือ อาจจะล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำขับถ่ายอะไรให้เรียบร้อย step ที่สามก็แต่งตัวแบบนี้ เสื้อกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบที่ใส่สบายรู้สึกว่าถ้าจะไปวิ่งก็เอาที่วิ่งมาสบายไม่บาดเจ็บ อ่ะอย่างผมมาเดินก็รองเท้าผ้าใบอะไรก็ได้ชิวๆนะครับ เสร็จ พอเราทำหนึ่งสองสามมาได้อ่ะ หนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ดีใจแล้วเฮ้ย ตื่นมาได้แล้ว คือเราจะรู้สึกชนะ step ที่สองเราก็ทำได้แล้วเราก็รู้สึกชนะ step ที่สามเราก็รู้สึกชนะว่าเราใช้แต่งตัวแล้วเรียบร้อย step ที่สี่พอจะเดินอ่ะ มันจะไม่อยากกลับไปนอน เพราะอะไรครับ โอ้อุตส่าห์ตื่นมาตั้งแต่เช้า แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว อีกแค่ออกไปวิ่ง แล้วก็กลับบ้านก็จบกระบวนการประสบความสำเร็จในการออกกำลังแล้ว ถ้าไปนอนเลยเนี่ยทำมาสาม step แล้ว เดินมาครึ่งทางแล้ว เหลือแค่สอง step ก็จบแล้ว เพราะนั้นสมองเนี่ย มันก็จะแบบโอเคงั้นไปวิ่งก็ได้วะ เห็นไหม ไปออกกำลังก็ได้วะ อ่า แต่แน่นอนครับ ระหว่างที่เรากำลังเดินออกกำลังหรือทำอะไรก็แล้วแต่วิดพื้นยุ่นนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ ก็คือ ทำไมนานจัง เมื่อไหร่จะเสร็จ อีกกี่เมตรวะ อะไรประมาณเนี้ยครับ มันก็จะเลยเป็นเหตุผลถึงข้อสองครับ ข้อสองก็คือครับให้เราอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง อยู่กับปัจจุบันขณะ เหมือนกันครับ เหมือนข้อคล้ายๆข้อแรกเราคิดไปไกลเราก็จะเหนื่อย เราคิดไปไกลเราก็จะเซ็ง โอ้โหอีกตั้งห้าร้อยเมตร อีกตั้งพันเมตร โอ้โหอีกตั้งสามโลกว่าจะเสร็จ มันยังไม่ถึงอ่ะ ปัจจุบันเราอยู่แค่ร้อยเมตรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะครับ ให้ไปไปคิดทีละก้าวเดี๋ยวไปดูทีละก้าวที่เราเดินเนี่ย เปลี่ยนจากการแบบโอ้อีกสามพันกิโล อีกสามกิโลถึงจบ เป็นแบบโอเคงั้นเดี๋ยวทำทีละร้อยเมตรก็ได้ เนี่ยก็เดินไป วิ่งไป ร้อยเมตรได้แล้ว เอ้ยงั้นเดี๋ยวเอาสักร้อยเมตร เอาเอาอีกสักร้อยเมตร สักร้อยเมตร ห้าร้อยเข้าไปแล้ว สักพักเฮ้ยไม่ห้าร้อยนี่หว่าแป๊บเดียวเอง งั้นมันก็จะต่อ ห้าร้อยก็ครบหนึ่งกิโล พอได้หนึ่งกิโลแล้วเนี่ย กิโลที่สองสามสี่ห้าหกมันไม่ยากแล้ว แล้วมันก็จะไม่รู้สึกช้าไม่รู้สึกอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคข้อที่สองนั่นเองนะครับ เพราะนั้นครับ กลับมาทวนนะครับ ข้อแรก หลอกสมองในการซอยย่อยเป้าหมายคิดทีละ step step ให้มันซอยเล็กลงนะครับ step ที่สอง อยู่กับปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันขณะในทุก step นะ อย่าไปถึง step หน้า step นู้น เอา step ปัจจุบันเนี่ยให้มันรอดก่อนนะ ทีเนี้ย มันก็จะส่งผลอะไร เพราะอะไรทำไมถึงได้ครับ เพราะเวลาที่เราชนะแต่ละ step เนี่ย เราจะรู้สึก ภูมิใจในตัวเอง รู้สึกถึงชัยชนะเล็กๆน้อยๆในจิตใจในก้นบึ้ง เหมือนกันครับ มันคือทฤษฎีของ ของคนที่ติด การพนันติดหวย เสพติดบางสิ่งบางอย่าง เสพติดการเล่นเกม เกือบชนะแล้ว อีกนิดเดียวชนะแล้ว ก็จะมีเกมต่อไป เหมือนกันครับ ทฤษฎีเดียวกัน อีกนิดเดียวก็ร้อยเมตรแล้ว อีกนิดเดียวก็สองร้อยเมตรแล้ว อีกนิดเดียวก็สามร้อยเมตรแล้ว อีกนิดเดียวกูก็ออกกำลังกายเสร็จแล้ว นั่นแหละครับ เราเอามาปรับใช้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ทันสมองครับ เราก็จะใช้งานมันได้อย่างดีนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งเทคนิคพวกนี้ผมก็ไปฟัง YouTube มานะครับ แล้วก็มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดู YouTube อื่นหรือมีความรู้อะไรเนี่ย ก็มาแบ่งปันกันได้ทุกเรื่องนะครับ ออกกำลัง แนวคิดดีๆนะครับ อ่า เพราะว่า ผมนะครับก็ตัวใหญ่แบบนี้สูงร้อยแปดสิบกว่านะครับน้ำหนักเก้าสิบกว่า บางคนก็อาจจะตัวเล็กกว่านี้ก็อาจจะไปดูช่องอื่นนะครับแล้วก็ไปลองหยิบดูอันนี้แนวคิดผมใช้ได้ก็เอาแนวคิดไปใช้การออกกำลังผมใช้ได้ก็เอาไปใช้นะครับอันไหนที่ไม่เหมาะกับตัวเองก็ก็ไม่ต้องใช้นั่นเองนะครับก็ไปดึงดึงมาได้ไม่ซีเรียสนะครับแบ่งๆกันแชร์ครับ ประมาณนี้แล้วก็ออกกำลังกายเสร็จก็เดี๋ยวต้องกินโปรตีนแล้วทำไมเราต้องกินโปรตีนเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สุขภาพดีนะครับไม่มีหนี้นะครับโชคดีครับ